ชมสวน
เออ กลับลำได้ลูกเนี่ยถ่ายไปเลย
มา ได้รับเกียรติจาก
อ่าทนายความสุประโชคทนายความ
ทนายความผู้โชคมาจากกรุงเทพนะคะ วันนี้
อ่า
วันนี้มาทำอะไรคะ
พอมาดูอินทผลัมครับดูตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จแล้วของไร่สองมือแม่ของคุณเกษร
ค่ะ
รู้สึกชื่นชมประทับใจ
ค่ะ
นะครับแล้วอร่อยมากให้ชิมผลที่เขาปลูกแล้ว
ค่ะ
อ่า ออกลูกนะครับก็ใครที่สนใจเรื่องอินทผลัมนะเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรเก้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมผมอาจารย์ช้างหรือว่าสุประโชคทนายความเนี่ยครับทำมาแล้วสิบห้าปีทำปุ๋ยไส้เดือน
ค่ะ
ปลูกทุเรียนออกลูกได้
โอ
ด้วยปุ๋ยไส้เดือ้น
เก่งจังเลย
นะครับไม่ต้องพึ่งใครเลย
จ้า
ทีนี้สนใจของไร่สองมือแม่เนี่ยเนื่องจากว่าเขาปลูกพันธุ์ดี ชั้นนำของทั่วโลก
ค่ะ
มารวมอยู่ เจ็ดแปด สายพันธุ์ที่ประเทศไทยกินแล้วอร่อย
จ้า
ถ้าใครไม่มาไม่รู้
ค่ะ
แล้วจะอดของดีมีน้อยเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยผมต้องมาจองเขาก่อน
จ้า
นะครับอ่าในฐานถามมอเกษตรอีกคนหนึ่งไม่มาจาก
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูมาจากมอเกษตรศาสตร์นะคะพี่
ค่ะ
พอดีหนูมาเยี่ยมต้นของพี่ค่ะอืมไร่สองมือแม่เพราะว่า
ไร่สองมือแม่
เอ่อเห็นต้นปาล์มเอ่ออินทผลัม
อินทผลัม อยากจะทำด้วย
ค่ะ
อยากจะทำค่ะอยากจะทำเพราะว่าจะตอนนี้กำลังจะเริ่มลงมือทำค่ะ
ค่ะค่ะ จ้า
เศรษฐกิจพอเพียง
ที่นาปลูกข้าวอยู่แต่ว่าได้
ค่ะ
ใช่ที่นาปลูกข้าวอยู่แต่ว่าถ้าเราทำอันเนี้ยมันจะได้ผลมากกว่าเพราะว่า
ผลผลิตน้อย
ตลาดกำลังต้องการนะคะพี่
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมชมสวนนะคะ
ค่ะ
ไร่สองมือแม่ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับไปไปชมสวน
ค่ะดีค่ะ